ไป โอ้พาเด็กหน่อยมาเล่นทะเลครับผม พาลูกมาเล่นทะเล นี่บ่เคยมาเล่นนี่โอ้สวยงามครับผมเก็บบรรยากาศภาพบรรยากาศมาฝาก ผู้ชมนำ ทะเลอู้สุดยอดครับ มาเล่นน้ำครับผม สาวสวยสองสาวเล่นน้ำ เล่นน้ำทะเลมานี่ ลมเย็น
ตอนมันอยู่ใครห้ามไว้ มันหาแต่มันสิใส่เห็นหยังน่ะมันใหญ่เลย
เออ <laughs> จักครับ สาวๆลงเล่นน้ำแล้วครับบ้าน
เครื่องนี้
สาวลงเล่นน้ำแล้ว เอ๊วันนี้พาไอรินมาเล่นน้ำทะเลครับผม พาสาวน้อยมาเล่นน้ำทะเล นี่ ผู้สาวเล่นน้ำครับผม สาวเล่นน้ำพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำ สนุกสนานเลยเห็นไหมนี่ สนุกสนาน พาเด็กมาเล่นน้ำเลย เบลโบกมือเร็วเบล เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> อีหลาอีเหรียญนั่นเขาบ่หรอหือ หือ มึงก็ต้องกระโดดข้ามเลยกระโดดขึ้นไปเลย เหรียญหน้าเหรียญหน้า
หน่อยนะแม่ถ่าย น้ำเปียกถึงหนาจะคอง ไม่เอา no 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 ไม่เอา
ไอเรียน มันมันเอากี่หินเข่าปากใช่หรอ ไอเรียนไอเรียน เอ้พาลูกสาวมาเล่นน้ำนี่
No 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 ไม่เอา
มันนี้มาเล่นน้ำครับผมมือ คนไม่ค่อยหลายมันนี้วันมาวันจันทร์ ถ้ามันเป็นวันอาทิตย์น่าจะหลายกว่านี้คน
ไม่เอา
อืม เป็นยังอีหล่าเบื้องป่าเด้อ ไอเด่นไอเด่น ย หืม ไอริน ไอริน จ้าเอ เฮ้